สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ นี่ชะอม อยากให้ทุกคนหามาปลูกนะจ๊ะ ชะอมเขากินดีมีประโยชน์มากๆเลย ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ เนื่องจากมีวิตามินเอสูง ยอดชะอมช่วยลดความร้อนในร่างกาย แล้วก็ชะอมมีสรรพคุณเป็นยาอายุวัฒนะด้วยนะ ช่วยขับถ่ายป้องกันโรคท้องผูก แล้วก็ส่วนพวกรากเนี่ยก็เอามาฝนกินช่วยแก้ท้องอืดท้องเฟ้อ อาการปวดท้อง มีส่วนช่วยบำรุงเส้นเอ็น แล้วก็ช่วยแก้อาการลิ้นอักเสบเป็นผื่นแดง เห็นไหม คือไปหามาปลูกกัน ที่สำคัญเขามีพวก สารต้านมะเร็งค่อนข้างสูง อยากให้ทุกคนหามาปลูกมากๆ แต่ กลุ่มคนที่เป็นโรคเกาต์กินให้มันน้อยๆได้ กินน้อยๆหน่อย เขามีกรด ยูริก ค่อนข้างเยอะ นะ ปลูกเอาไว้อยู่ในแดนดง รูปหล่อเขาออกมาโค้งรำวงสารวัน <laughs> ตัดกิ่งปักชำก็ติดง่ายนะจ๊ะ แต่กิ่งปักชำจะต้อง เป็นกิ่งที่ขาวๆหน่อย ยอดงามเดี๋ยวตัดแต่งเก็บยอดเสร็จตัดแต่งเลย กิ่งจะต้องแบบมีขาวๆ ขาวๆแบบนี้แหละ นี่ตัดแล้วก็ทิ่มลงดิน นี่อย่างนี้นะ ตัดออกมาเลย นี่กิ่งประมาณนี้ ตัด จิ้มลงดิน ตัดก่อน ขยายพันธุ์ ด้วยการตัดกิ่งปักชำนี่ เดี๋ยว ตัดอุชูบ ตัดให้ติด นี่เห็นไหมกิ่งแบบนี้แหละ แล้วทิ่มลงดิน นี่นะ เนี่ยเอาไปจิ้มลงดินเลย ลงหม่องไหนดี เดี๋ยวหาที่ลงก่อน <laughs> หาที่ลงก่อนนะจ๊ะ แต่อ้าวจิ้มไปอยู่กับอุ้ยมะเขืองามจัง นี่ตัดอะไรมาก็ทิ่มมาไว้นี่แหละ จิ้มตรงนี้ก่อนอ่ะ จิ้มไปนะอุ้ยตาย อุ้ยน้ำเดี๋ยว ริดใบออก นี่ ริดใบออก การคายน้ำ แต่มันก็อยู่ในหม่องที่สามารถหลบแดดได้นะจิ้มเข้าไป นี่แค่นี้ แค่นี้กดดินให้แน่นๆ นี่ กิ่งพันธุ์สมบูรณ์ดินไม่เป็นกรดเป็นด่างเดี๋ยวก็งอก อากาศดีจังเช้าๆ เดี๋ยวไปเจียวใส่ไข่ซะหน่อย อ๋อเมื่อกี้เราตัด นี่ รูดหนามมันเยอะมันก็จะมีแบบ ของที่เป็น อะไรนะ ที่ เป็น ไร้หนามอ่ะ ก็ไปหาซื้อกันมา ปลูกได้ต้องขยายเป็น ตัด เอาไปเจียวใส่ไข่ เวลารูดชะอม เวลาจะ รูดชะอมนะ ต้องรูด ย้อน เนี่ยย้อนอย่างนี้ เนี่ย เข้าใจใช่ไหม เนี่ยย้อน รูดไป แบบนี้ ไปละหนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจะสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้นะจ๊ะทุกๆคน ไปตรวจสุขภาพร่างกายแล้วก็อย่าลืมตรวจสุขภาพดวงตาด้วยเด้อ แค่นี้นะ